ค่ะหวัดดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่าน ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ปารีเพิ่นติดธุระเนาะค่ะ เอฟ ซี โทรมาก็เลย รับสายเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้ฮานอยมื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะค่ะ ปารีเพิ่นก็ให้เฮ็ดให้ด่วนๆค่ะเพิ่นได้แต่ชุดรวมมาเนาะค่ะ ชุดรวมชุดรวมที่ว่าสี่ตัวสองแถวนั่นน่ะค่ะ เพิ่นได้ชุดรวมมาเพิ่นก็ บ่มีเวลาเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นติดธุระ พอดี เอฟ ซี โทรมาก็เลย เว้าให้เพิ่นฟังเพิ่นก็เลยฟ้าวเฮ็ดให้ด่วนๆเนาะค่ะ ได้เป็นชุดรวมมาเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะชุดรวมเพิ่นก็เข้าดีคือกันเนาะค่ะเมื่อวานนี้ก็เข้า หลายคู่ค่ะชุดรวมเพิ่นเมื่อวานนี้ก็ได้ มื้อนี้เพิ่นก็ให้มาด่วนๆเนาะค่ะเป็นของชุดรวมวันที่สิบสี่เนาะค่ะ ของวันที่สิบสี่ ค่ะแม่ตุ้ยก็สิเฮ็ดสั้นๆคลิปแบบบ่ยาวเนาะค่ะเพราะว่ามันค่ำเนาะ ได้เป็นของชุดรวมมาเด้อค่ะนี่ วันที่สิบสี่มีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดเนาะ หนึ่งแปดเจ็ดหก จับคู่เจ็ดหนึ่งหกแปดเจ็ดแปดหกหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็พิเศษปกติ วี ไอ พี สามสี่สองเก้าจับคู่สองสาม เก้าสี่สองสี่เก้าสาม เบิ้ลสองสองเก้าเก้าเด้อค่ะ ชุดรวมน้อยของวันที่สิบสี่เนาะค่ะ มาแล้วด่วนๆเนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นติดธุระมื้อนี้ก็ได้ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพอลีเพิ่นก็ หลายหน้าที่เนาะค่ะเพิ่นก็ยุ่งยากค่ะ แม่ตุ้ยก็เพิ่งเข้าบ้านมาค่ำๆไปถ่ายคลิป ว่าสิฟ้าวมาลงให้เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ทันเฮ็ดเพิ่นก็เลยฟ้าวเฮ็ดนี่ล่ะค่ะได้แต่ชุดรวมอย่างเดียวค่ะ มื้อนี้ชุดเต็มเพิ่นมันหลายเพิ่นเฮ็ดบ่ทันมันค่ำเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ค่ะมื้ออื่นก็จั่งเอาเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ชุดรวมมา ชุดรวมก็เข้าดีคักเด้ค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้ เข้าหลายคู่คักเมื่อวานนี้ชุดรวมเพิ่น บ่ได้เอามาโชว์ให้เบิ่งดอกค่ะเพราะว่ามันค่ำแล้วคือว่าเข้าหลายนะเมื่อวานชุดรวมเพิ่นก็ได้ ค่ะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเป็น บ่หลายนาทีเนาะค่ะเฮ็ดเป็นคลิปสั้นเพราะว่ามันยาว มันเสียเวลามันค่ำแล้วเนาะค่ะก็สิฟ้าวลงให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ซื้อบ่ทัน ก็ซื้อทันก็สิมี หลายน้อยอยู่ดอกเนาะซื้อทันค่ะลาวสตาร์มันก็ออกเวียน บ่ทันก็สิแม่นลาวสตาร์แค่นั้นล่ะค่ะ อย่างอื่นก็คงจะซื้อทันอยู่เนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะมื้ออื่นจั่งเอา ชุดเต็มเพิ่นมื้อนี้เพิ่นได้แต่ชุดรวมมา ชุดเจาะบ่ได้เนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ ได้มาแต่ชุดรวมน้อยชุดเจาะเพิ่นเฮ็ดบ่ทัน เอฟ ซี ก็อันมื้อใดบ่ได้ลงก็เป็นคิดนำ เอฟ ซี พอลี่เพิ่นว่า ผู้มักเล่นมักซื้อมักลงทุนก็คิดนำเพิ่นอ่องลองอ่องลองเพิ่นว่า มื้อใดบ่ได้ลงก็ได้ มื้อนี้ก็ค่ำแล้ว เอฟ ซี โทรทักมาก็ ว่าคือบ่เห็นน้อยว่าซั่นว่าค่ะบ่เห็นค่ะเพราะว่าบ่ทันได้ลงเนาะค่ะพอลี่เพิ่นยาก ก็เลยบ่ทันเห็นเพราะว่าก็บ่ทันลงเนาะค่ะมื้อนี้ก็ ลงให้ด่วนๆเนาะค่ะ เบิ่งแต่แปลงผักพอลี่นี่บ่ทันปลูกอยู่ค่ะเพิ่นบ่มีเวลา แปลงว่างเต็มอยู่ค่ะ ว่าแต่ปลูกได้น้อยๆนิดเดียว บงก็กำลังจะลงจักหน่อยแล้วบ่ทันมีเวลาเอาอั่น ขาบงขาหยังอยู่เนาะค่ะ ก็ยาก ถ่ายคลิปเพิ่งเข้าบ้านมาว่างหั้นเนาะค่ะ ก็สิเห็นอยู่ดอกค่ะเฮ็ดเป็นคลิปสั้น เดี๋ยวลงคลิปไปก็เพิ่งจะเห็นไวๆนี่ล่ะ เอฟ ซี ก็ได้ ผู้ใดรอคอยก็ได้ กดไปหาก็คือบ่เห็นบ่เห็น <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ บ่เห็นเพราะว่าบ่ทันลงเนาะค่ะ ก็เพิ่งกลับเข้ามาบ้านไปถ่ายคลิป มาถามพอลี่เพิ่นว่าเพิ่นยากเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด เพิ่นก็เลยว่าเอาแต่ชุดรวมก็ได้เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ด่วนๆเนาะค่ะ ค่ะโชว์อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ชุดรวมน้อยพอลี่ของวันที่สิบสี่เด้อค่ะ ของเก่าจะบ่ได้โชว์เพราะว่าค่ำแล้วฟ้าวเนาะ ว่าเข้าตัวใดตัวใดบ่ได้โชว์ให้เบิ่งมื้อนี้ค่ำแล้ว แต่ว่ามื้อวานนี่ชุดรวมเพิ่นเข้าหลายเด้อค่ะมื้อวาน อ่า แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ชุดรวมน้อยเพิ่นค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อกันพลาดกันลืม ซูมเบิ่งตัวใหญ่ๆก็ได้เนาะค่ะชัดเจนดีอยู่ค่ะ ชัดเจนดีอยู่เนาะค่ะ ชัดเจนดีค่ะ ค่ะ บรรยากาศก็ลมหนาวอากาศกำลังเริ่มหนาวสองสามมื้อว่างหันร้อนแล้ว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวค่ะ ดูแลสุขภาพดีๆ เอฟ ซี ก็ได้ เป็นไข้เป็นหนาวมามันก็ยากเนาะค่ะ แม่ตุ๋ยเคยออกกำลังกายทุกมื้อช่วงไปเฮ็ด YouTube ตื่นเช้ามาไปถ่ายคลิปแต่หกโมง กับหมอรวย พากันขึ้นโคกไปหาแม่เขียวน้อยค่ะบ้านเพิ่นอยู่ทางโคก อ่า ตามแม่เขียวน้อยแต่เช้าเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานโรงงานเนาะค่ะ ถ้าบ่ไปแต่เช้าก็ บ่ทันเพิ่นเนาะค่ะฟ้าว บ่มีฮอดเวลาออกกำลังกายนะคะ ค่ะ หาเวลาออกกำลังกายก็ บ่มี ห่าลางมื้อไปแล่นค่ำๆมืดๆเนาะค่ะ แล่นยอกๆแยกๆพอได้กำลังจักหน่อย เดี๋ยวสิร่างกายไปหาถ่ายคลิปเดี๋ยวก็ บ่แข็งแรงค่ะ ดูแลสุขภาพไว้จักหน่อยค่ะ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะค่ะฟ้าวลงให้ เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี จะบ่ได้เห็นเนาะค่ะค่ำแล้ว เฮงๆปังๆกับชุดรวมน้อยพอลี่เด้อค่ะมื้อนี้ให้แต่ชุดรวมมา ให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆซื้อคู่ใดก็ให้ถูก ลงทุนก็ได้ให้กลับขึ้นมาหลายๆให้โชคๆมั่นๆเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆสวัสดีค่ะ